แฉพิรุธคนขายชาติพา NGO จัดฉากไทยทารุณกรรมสัตว์ ต้องการทำลายการท่องเที่ยวเอื้อประโยชน์มูลนิธิไทยชื่อดัง NGO ต่างชาติวางแผนจัดฉากประเทศไทยทารุณกรรมช้าง เพื่อหวังทำลายการท่องเที่ยวไทย มูลนิธิ Watchdog Thailand โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมกับเผยชัดค่ะว่าเป็นคลิปเมื่อปีที่แล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นคลิปที่ NGO ต่างชาติจัดฉากหวังทำลายการท่องเที่ยวไทยเมื่อ 23 ปีที่แล้ว กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองกันอย่างมากนะคะ หลังจากที่มูลนิธิ Watchdog Thailand ค่ะได้ลงมาเล่นเรื่องช้างอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็โดนจับโป๊ะไปหลายรอบด้วยกัน ล่าสุด 14 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ จากกรณีที่ Facebook Page มูลนิธิ Watchdog Thailand นะคะ หรือ Watchdog Thailand Foundation WDT ค่ะ เขาโพสต์คลิปวิดีโอหัวข้อความจริงของช้างในสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ทราบ โดยอ้างว่าเป็นเบื้องหลังการฝึกช้างอย่างทารุณเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เป็นการแยกแม่ลูกช้างออกมาเพื่อนำลูกช้างไปฝึก เพื่อจะเอาไปใช้งาน ซึ่งก็ทำให้ช้างเนี่ยเสี่ยงต่อการตายค่ะ จากนั้นทางเพจของ The Echo นะคะก็เป็นเพจสื่อสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เขาโพสต์ข้อมูลชี้แจง โดยระบุค่ะว่าแฉ Fake News จากคลิปเก่าเมื่อกว่า 20 ปี ตำรวจชี้เกิดจากการจัดฉาก ผลการสอบสวนของตำรวจเชียงใหม่ค่ะระบุว่าภาพการทารุณกรรมลูกช้างในพิธีผาจ้านที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในปี 2544 เป็นการจัดฉากแล้วก็แต่งเติมค่ะ โดยหญิงรายหนึ่งแล้วก็ทีมงานคาดว่าน่าจะมีการทำโดยมีผลประโยชน์แอบแฝงนะคะ อาจจะมุ่งทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยหรือเพื่อดึงเงินเข้ามูลนิธิค่ะ The Echo นะคะเขาได้รับเอกสารผลการสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งทำถึงวุฒิสภาลงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2546 ค่ะ รายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีของการทารุณกรรมลูกช้างตามข้อร้องเรียนขององค์กร NGO ต่างชาติ ซึ่งในหนังสือนะคะก็มีใจความว่าจากการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมพานักท่องเที่ยว ออกไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางราชการก่อนที่จะพบข้อเท็จจริงค่ะ ดังนี้นะคะก็คือข้อ 1 การกระทำทารุณช้างเนี่ยตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ เป็นการกระทำที่ได้รับการร้องขอ จากทีมงานของผู้หญิงรายหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับช้างโดยทีมงานเนี่ยขอค่ะให้นายแซ่แลคีรีเนี่ยซึ่งเป็นผู้ทำพิธีผ่าจ้านลูกช้างให้ตีหัวช้าง ทีมงานเนี่ยใช้ น้ำยาสีม่วงทาที่หลังแล้วก็หัวช้างนะคะทำให้ดูคล้ายๆกับมีเลือดไหลแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ค่ะแล้วในพิธีทำพิธีผ่าจ้านนั้นนะคะก็ไม่ได้มีการกระทำรุนแรงหรือทำร้ายช้างแต่อย่างใดค่ะเนื่องจากว่าคนเลี้ยงช้างทุกคนเนี่ยก็รักช้างเหมือนกับลูกหลานนะคะการทำพิธีผ่าจ้านเนี่ยเป็นการทำเพื่อจะฝึกสอนช้างค่ะโดยใช้ไม้เนี่ยตีเบาๆพอเป็นพิธีเท่านั้นไม่ได้ถึงกับทำให้เกิดบาดแผลหรือบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะแล้วจากการสอบปากคำผู้ให้ถ้อยคำแล้วนะคะแจ้งว่าภาพวิดีทัศน์นี้นะคะหรือคลิปอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่แสดงเกินความเป็นจริงค่ะ และก็ไม่ใช่พิธีกรรมที่ถูกต้องด้วยนะคะซึ่งเชื่อว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงไม่อาจจะคาดเดาได้เช่นกันค่ะอาจจะต้องการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยหรืออาจจะเพื่อดึงเงินเข้ามูลนิธิก็เป็นไปได้ค่ะส่วนข้อ 2 ค่ะก็คือลูกช้างที่ปรากฏในคลิปเนี่ยปัจจุบันได้รับการเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านห้วยบงตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในสถานที่ที่ดีนะคะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงส่วนข้อบ่งชี้นั้นนะคะก็มีนายชนัทเลาหะวัฒนาผู้อำนวยการขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นผู้เข้าไปตรวจสอบลูกช้างในกรณีดังกล่าวไปแล้วนะคะข้อ 3 ค่ะกระบวนการนำลูกช้างที่เอาไปกระทำทารุณตามที่ปรากฏเนี่ยเป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่พานักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายคลิปเท่านั้นค่ะโดยยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่ามีวัตถุประสงค์ทำเพื่อประโยชน์อะไรพร้อมกันนี้นะคะก็ได้แนบเอกสารการสอบสวนที่เกี่ยวข้องไปด้วยค่ะหมายเหตุนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่หญิงรายหนึ่งและทีมงานมาถ่ายทำวิดีทัศน์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2544 ค่ะมาถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไป 23 ปีแล้วค่ะขณะที่ Facebook ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะอาจารย์สาขาวิชาสถิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะคะหรือนิด้านะคะก็ได้โพสต์ข้อความค่ะระบุว่า peta เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยใครพาไปจัดฉากถ่ายวิดีโอ 20 ปีก่อนที่แม่แจ่มกล่าวหาว่าปราดปกากยอทรมานช้างไทยที่เป็นลูกช้างตำรวจภูธรภาค 5 สอบสวนแล้วพบว่าเป็นการจัดฉากขายชาติค่ะแล้วต่อมานะคะ peta เนี่ยก็ได้มีส่วนนะคะกล่าวหาว่าประเทศไทยเนี่ยใจร้าย กินหมาที่ท่าแร่สกลนครนะคะซึ่งก็มีไม่มากนะคะแล้วจริงๆแล้วเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามนะคะแต่ว่าทั้งหมดน่ะทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อส่งผลบางอย่างต่อประเทศไทยค่ะต่อมาก็เรื่องลิงเก็บมะพร้าวคุณผู้ชมคงจะจำได้ peta ก็เข้ามาอีกทั้งหมดนะคะน่าสงสัยว่ากีดกันทางการค้าหรือไม่ล่าสุดนะคะหมูเด้งก็หาว่าเป็นการทรมานสัตว์นี่ก็ peta อีกเช่นเคยค่ะเบื้องหลัง peta กว่า 20 ปีนะคะมีคนไทยคนไหนที่ขายชาติทำลายแผ่นดินพี่น้องคนไทยมีสิทธิ์ตั้งคำถามครับอาจารย์อานนท์บอกอย่างนี้นะคะ NGO ไทยเนี่ยมีทั้งดีและเลว แต่ NGO ไทยที่ตอแหลดราม่าขายชาติหิวเงินนั้นมีอยู่จริงผมขอยืนยัน ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ขององค์กรรักสัตว์ในประเทศไทยกำลังต้องการอะไรกันแน่ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสาร สาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเรา ได้ตามหน้าจอที่ปรากฏอยู่นี้ได้เลยค่ะ